สวัสดีเหล่าผู้กล้า The Heroes การเป็น ELITE AL ไม่ใช่แค่ตำแหน่ง แต่มันคือเกียรติสูงสุด และบทพิสูจน์ถึงความเป็นผู้นำที่แท้จริง หากคุณพลาดในไตรมาสที่ผ่านมา นี่คือโอกาสที่จะพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง เงื่อนไข ก้าวขึ้นเป็น ELITE AL ในไตรมาสที่สองนี้ จงจำไว้ การเป็น ELITE AL คือหัวใจของเกมนี้ และพิสูจน์ว่าคุณคือผู้นำที่พร้อมพาทีมสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ ต้นเดือนกรกฎาคมนี้ เมือง The Heroes จะเต็มไปด้วย ELITE AL ผู้ทรงพลัง พร้อมนำเมืองไปสู่ความสำเร็จ จงแสดงพลังของคุณ เพื่อพิสูจน์ว่าคุณคู่ควรกับตำแหน่งนี้